ช่วงรู้อย่างที่นี่ช่างเขาเดินกัน สวัสดีครับ ผมเชณัชพลครับ วันนี้จะพาผู้ชมทุกท่านครับมาที่ Hardwarehouse สาขาบางนา ง่ายๆเลยครับ อยู่ที่ถนนบางนาตราดกมที่ 25 นะครับ ขาออกชลบุรี ท่านใดที่อยากมาซื้อเครื่องมือช่าง แนะนำเลยนะครับที่นี่ Hardwarehouse แต่วันนี้เราจะพามาดูสินค้าอยู่หนึ่งแบรนด์นะครับอีกหนึ่งยี่ห้อนั่นคือ Milwaukee นั่นเอง แฟนคลับ Milwaukee ทำไมถึงต้องมาเดินที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน Hardwarehouse สาขาบางนาแล้วนะครับ เดินเข้ามาสินค้าหลากหลายมากเลย แต่สำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูสินค้าอยู่หนึ่งแบรนด์ครับ นั่นคือแบรนด์ Milwaukee เป็นสินค้าแบรนด์อเมริกาครับ เราสืบรู้มาว่าช่างและก็แฟนคลับ Milwaukee ชอบมาเดินที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมแฟนคลับ Milwaukee ชอบมาเดินที่ Hardwarehouse ไปดูกันเลยครับ ตามผมมาครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับ Milwaukee นะครับก็แนะนำเลยนะครับมาเลือกซื้อที่ Hardwarehouse ได้เลย เพราะว่าที่ Hardwarehouse เนี่ยจะมีการจัดโปรโมชั่นแบรนด์ Milwaukee อยู่บ่อยๆด้วย และที่สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่อง Milwaukee ไปเราก็มีบริการหลังการขายด้วย สามารถนำเครื่องมาติดต่อที่ Hardwarehouse ได้เลย ก็จะมีช่างซ่อมอยู่ที่นี่ มีอะไหล่อยู่ที่นี่ แน่นอนว่าซื้อเครื่องไปหายห่วงแน่นอนนำเครื่องมาที่นี่ก็ซ่อมได้เลยนะครับ นอกจากที่นี่จะมีสินค้าให้เลือกหลากหลายแล้วกับแบรนด์ Milwaukee นะครับ เราก็จะมีพนักงานนะครับที่คอยให้ข้อมูลสินค้าด้วย นอกจากแบรนด์ Milwaukee จะมีสินค้าในกลุ่มของเครื่องมือไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ยังมีในกลุ่มของ hand tool ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกประแจต่างๆ หรือตลับเมตรต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกกันด้วย ก็จะมีสินค้าหลากหลายเลยครับ ดอกสว่านใบเลื่อย หรือว่าแบตเตอรี่สำรอง พวกอะไรต่างๆ ก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่นี่
Wow!
ถ้ามาเดินอยู่ที่ Hardwarehouse แล้วนะครับ แล้วเดินอยู่ที่บูธ Milwaukee ก็สามารถสอบถามข้อมูลสินค้ากับพนักงานได้นะครับ เราที่นี่จะมีพนักงานที่คอยให้ข้อมูลสินค้าให้กับลูกค้าที่เดินเข้ามาด้วย และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่สำหรับบูธ Milwaukee แน่นอนว่าการที่เราจะซื้อของสักอย่างหนึ่งก็ต้องมีการ test การทดลอง ที่นี่เองจะมีจุดสาธิตสินค้านะครับ หรือว่าจุดที่ให้ลูกค้าได้ทดลองสินค้ากันนะครับ สินค้าที่อยู่ใน Hardwarehouse นะครับกับแบรนด์ Milwaukee แน่นอนว่าเป็นสินค้าของแท้ 100% อย่างแน่นอน ต้องมาเลือกซื้อที่นี่นะครับที่ Hardwarehouse นั่นเอง และวันนี้นะครับเราก็ได้พาดูสินค้าแบรนด์ Milwaukee ซึ่งหลากหลายที่เดียวนะครับที่ Hardwarehouse สำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้สินค้าแบรนด์ Milwaukee ก็สามารถมาได้เลยนะครับ Hardwarehouse สาขาบางนาบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสาขาบางนาก็อยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 25 นะครับขับรถมาแป๊บเดียวเองนะครับอยู่ขาออกชลบุรีนะครับสำหรับครั้งหน้านะครับเราจะพาไปชมสินค้าตัวไหนต้องคอยติดตามกันด้วยนะครับ รู้ยังที่นี่ช่างเขาเดินกัน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ